โพนนี้ครับปิดคลิปไปแล้วครับมาเจอโพนนี้ครับต้องถ่ายครับสวยมากเลยครับดูครับ มาเก็บเลย รีบๆแล้วครับมืดแล้วครับเนี่ย
คณะ
คสปห.มืดในป่าเห็ด
ไม่เคยมีหรอก
โอ้โหดูตรงนี้ครับ ขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ
ยังไม่มีเสียเลยนะคะนี่
โพนนี้หนึ่งแกงใหญ่ๆเลยครับอ้อมโพนเลยครับ นี่ด้วย เดิน
เปีย
ติดเถาวัลย์แล้วครับคนเก็บ นางเอกของช่องครับ
ตะเปิ้นจึงแล้วจ้ะ
ไปทางโน้นเลยครับ เอาตรงนี้ยังไม่เก็บ เดี๋ยวเก็บเลยทางนี้ นี่ครับสวยๆเลยครับ ตรงนี้อีกครับ
ได้1 กิโลเลยนะนี่
ดอกนี้ ดังกรอบเลยครับ ทางนี้ด้วยครับ นี่ดูกระจกนี้ครับ โอ้ยป่ะ
หายหัว
โอ้พี่น้องครับมาเจอเห็ดปลวกไฟครับ หมู่แรกของปีนี้ครับ ไม่รู้ว่าใครเจอบ้างหรือยังครับ แต่ปีนี้ผมเพิ่งได้เก็บครับเห็ดปลวกไฟครับดูครับ บานแล้วครับแต่ว่ายังแข็งอยู่ครับยังพอได้อยู่ครับดูครับ มืดอยู่ในป่านี่แหละครับ โพนแถวนี้ขึ้นเกือบทุกโพนครับกำลังขึ้นครับดอกจุ่มๆสวยๆเลยครับ ดูครับ ทางนู้นก็บอกสวยๆครับเดี๋ยวไปถ่ายครับ โอ้ยโพนนี้ครับหลายดอกอยู่ครับ นี่สวยๆเลยครับ
โอ้รากยาวมากเลยนี่
ชูหน่อยจ้า
ยาวมากค่ะ
นี่
ไหนรากมัน งามเต๊ะเต๊ะโอ้มีอันนี้ด้วย ไม่เห็น ดังปึก
เก็บให้อันนี้ ทางนี้ด้วยครับ อันนี้จะเก็บยังไงเนี่ย น่าจะเป็นเชื้อครับ อู้ได้ครับ ดอกน่ารักน่ารักสองดอกตรงนี้ครับ <laughs> ยี่ดอกน่ารักค่ะ น่ารักเห็นเนาะ นี่ครับ โพนนี้มีรังแตนนะครับวันนั้นเจอรังนี้แล้วครับตอดตาเข้าไปแม่หนึ่งครับ บวมเลยครับ <laughs> ดูครับรังใกล้ๆรังใกล้ๆโพนที่มันขึ้นเห็ดตะไคร้ครับ โพนนี้ครับเว้นไว้วันหนึ่งครับ เว้นไว้วันหนึ่งก็บานแล้วครับดูครับ บานว่าแต่ว่ายังแข็งอยู่ครับ โอ้ยหลายดอกครับ 4-5 ดอก6 ดอกเลยครับตรงนี้3 4โอ้กลิ้งแล้ว5 6ครับโอ้โหยังได้ครับยัง จี่ปนได้ครับขนาดนี้ <laughs> โคนเดียวกันครับฟากนี้อีกหลายดอกเลยครับ โอ้ฟากนี้กำลังดอกจุ่มๆสวยๆเลยครับ เก็บไปก็ต้องระวังแตนไปครับเดี๋ยวรังมันแตกครับรังมันอยู่ใกล้โพนนี้มากเลย เมื่อวันก่อนก็โดนไปแม่หนึ่งครับ ปวดตาไป1 วันครับ โอ้ยโพนนี้10 กว่าดอกอยู่ด้วยครับ โอ้ยดูโพนนี้ครับเก็บไว้1 วันครับขึ้นมาดอกเดียวครับ เว้นไว้1 วันครับขึ้นมา1 ดอกครับ ดูขาครับเบิ่มเลยครับ ดอกสวยๆเลยครับตรงนี้ เต็มโพนแล้วครับโพนนี้
โอ้
อันนั้นกินแล้ว
เจ้าของกิน มาตรฐานเราไหมเนี่ยมาตรฐาน
กระทบกระเทือนแล้วเอาเลย
อันนี้นอนอยู่นะแต่โอเคอยู่แข็งโป๊ะโป๊ะ
แข็งโป๊กอยู่กินได้ครับ
เน่า
มาทางนี้ด้วยครับ
ฝั่งนี้สองดอก
เก็บเลย ดอกนี้สวยๆครับโพนนี้ขึ้นดอกเดียวครับ โอ้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยเว้นไว้1 วันก็บานได้ครับผม โอ้ยังแข็งอยู่ครับ ดังกรอบเนี่ยครับ โอ้ยโพนนี้ดอกสวยๆเลยครับ ไปทางนู้นด้วยครับ ทางนี้อีก2 ดอกสวยๆเลยครับโอ้โดนปลวกกินขาครับ มันเกือบหมด แต่ยังไม่หมดครับ <laughs> โอ้โพนนี้เชื่อหรือเปล่าครับโอ้ยังได้อยู่ครับแข็งโป๊กเลยครับ อันนี้ล้มแล้วแต่ก็ยังแข็งโป๊กเลย แข็งโป๊กอยู่ ยังแข็งโป๊กอยู่ ตรงนี้ครับ2 ดอกครับบานๆนะครับแต่ว่า โอ้ยังแข็งอยู่ครับ โอ้โดดเด่นเป็นสง่าอยู่บนโพนเลยครับ โอ้อยู่บนโพนครับ บนแบบบนจริงๆครับ <laughs> โดดเด่นเป็นสง่าเลยครับ ดอกสวยๆ2 ดอกครับผม เห็ดตะไคร้ดงครับโอ้โหอย่างงามนะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะลองเอาออกไปดูครับวันนี้ เผื่อมีคนข้างนอกเขารู้จักเขากินครับ มันดอกมันสวยเกิน หอมด้วยนะ
มันกำลังสวยๆเลย
เลยนะตะไคร้ดงกับอะไรนะหนังปลาดุก
หนังปลาดุกหรือตะไคร้
สวยๆเลย โอ้โพนนี้ครับไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ เว้นไว้1 วันครับดอกกำลังงามๆครับ รกหน่อยนะครับ อุ้ยอันนี้ เป็นเชื้อแล้วครับ ทางนี้ด้วยครับ โพนเดียวกันตรงนี้ครับ อีกฟากหนึ่งครับ อุ๊ <laughs> จดหมาย โอ้เว้นไว้วันเดียวครับ ดูครับ บานขนาดนี้แล้ว ดอกสวยๆอีกดอกเลยครับ สรุปยอดได้ยอดหมานของเรานะครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับวันนี้ อันนี้ตะไคร้ล้วนครับ ตะไคร้ขาวล้วนๆเลยครับ บานบ้างจูมบ้างครับ อันนี้เห็ดรวมครับผม อันนี้ก็เห็ดรวมครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โพนนี้ครับ ปิดคลิปไปแล้วครับ มาเจอโพนนี้ครับ ต้องถ่ายครับสวยมากเลยครับดูครับ มาเก็บเลย รีบๆแล้วครับมืดแล้วครับเนี่ย
คณะ
คสปหมืดในป่าเห็ด
ไม่เคยมีหรอก
โอ้โหดูตรงนี้ครับ ขึ้นเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ
ยังไม่มีเสียเลยนะคะนี่
โพนนี้หนึ่งแกงใหญ่ๆเลยครับ อ้อมโพนเลยครับ
ใส่ถุงก่อนนะจ๊ะ จุ่ม
โอ้
ระมีล อิส
อะ
ระมีล
มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย นี่ด้วย อ่ะเดิน
เปีย
ติดเถาวัลย์แล้วครับคนเก็บ นางเอกของช่องครับ
สเปิ้ลจึงแล้วจ้ะ เอาอันกี่หน่อยกันมาตรฐานของเราละ เฮ้ย
ไปทางนู้นเลยครับ เอาตรงนี้ยังไม่เก็บ เดี๋ยวเก็บเลยทางนี้ นี่ครับสวยๆเลยครับ ตรงนี้อีกครับ
ได้1 กิโลเลยนะนี่
มันมีแต่ดอกจุ่มๆไง ตัดขานะ ดอกนี้ ดังกรอบเลยครับ ทางนี้ด้วยครับ นี่ไงไม่เอา อันนี้นอนกินแล้วเอาเลย อันนี้ก็ไม่เก็บเนาะ
เก็บจ้า
อันนั้นน้อยโพด นี่ดูกระจุกนี้ครับ โอ้ยป่ะ
หายหัว ไม่ต้องถ่ายใช่ไหม
ถ่ายก็นี่ถ่ายแล้วถ่ายอยู่
<laughs>
ก็เก็บไปดิ
มืดแล้วเริ่มสับสนแล้วค่ะ
มืดในป่าเลยครับวันนี้ โอ้ ดูโพนนี่ครับ เต็มถุงเลยครับ
1 กิโลได้
ดอกสวยๆเลยครับ เราต้องหาแถวนี้อีกไหมนี่
นิดนึงสักสองสาม
นิดหนึ่งบ่
นิดนึง
มืดแล้วนะ
จ้ะ เริ่มแล้ว
โคนใกล้ๆครับน่าจะเริ่มขึ้นครับกำลังเล็กๆเลยครับจุ่มๆครับดูครับนะ
มาตรฐานเราละ
เอาเก็บเลยตรงนี้3ไข่ครับ
เขียวอื้อๆเลย
ตรงนี้อีก2บานแข็งๆบานสวยๆบานงะงะ
อีกสองบานแข็ง
ได้นะเรียกบานงะ
ๆบานงะ โอ้อันนี้อะไรมัน
โคนนู้นเป็นจุ่มเลย